อ่า เป็นไปตามคาดจ้า หลังโควิดตัวเลขจะขยับขึ้น ล่าสุดนี่ฮะ ชลบุรีมาแรงแซงทางโค้งขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว วันเดียว สี่ร้อยสี่สิบสอง คน แซงกรุงเทพไปอีก และจังหวัดอื่นที่ติด เป็นจังหวัดใหญ่ทั้งนั้นเลย ชลบุรี กรุงเทพ อุบล นครศรี ขอนแก่น สมุทรปราการ เชียงใหม่ ภูเก็ต อุดรธานี และระยอง จังหวัดอื่นก็มีติดและมีเพิ่มนะครับ ก็วันที่สี่ก็ค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ว่า เอ๊ะ เราจะยังไง แต่รัฐบาลขอความร่วมมือมาก่อนหน้านี้แล้ว work from home ได้ work from home นะครับ เชื้อมันจะได้ไม่ระบาด กลับบ้านแล้ว ตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าบ้านนิดนึงก็ดีนะครับ จะได้สบายใจกันทุกฝ่าย ใส่หน้ากากไปไหนมาไหนด้วยนะครับ อืม รอดูมาตรการต่อไปครับ อ่า เป็นไปตามคาดจ้า หลังโควิดตัวเลขจะขยับขึ้น ล่าสุดนี่ฮะ ชลบุรีมาแรงแซงทางโค้งขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว วันเดียว สี่ร้อยสี่สิบสอง คน แซงกรุงเทพไปอีก และจังหวัดอื่นที่ติด เป็นจังหวัดใหญ่ทั้งนั้นเลย ชลบุรี กรุงเทพ อุบล นครศรี ขอนแก่น สมุทรปราการ เชียงใหม่ ภูเก็ต อุดรธานี และระยอง จังหวัดอื่นก็มีติดและมีเพิ่มนะครับ ก็วันที่สี่ก็ค่อยมาว่ากันใหม่เนาะ ว่า เอ๊ะ เราจะยังไง แต่รัฐบาลขอความร่วมมือมาก่อนหน้านี้แล้ว work from home ได้ work from home นะครับ เชื้อมันจะได้ไม่ระบาด กลับบ้านแล้ว ตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้าบ้านนิดนึงก็ดีนะครับ จะได้สบายใจกันทุกฝ่าย ใส่หน้ากากไปไหนมาไหนด้วยนะครับ อืม รอดูมาตรการต่อไปครับ